ขออวดไฟฉายแรงสูงรุ่นใหม่ตัวนี้เป็นไฟฉายคาดหัวสายชาร์จ
ตัว แถม
USB Type C ที่เสียบสายชาร์จอยู่ตรงนี้สามารถปรับหมุนซูมดวงไฟได้ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดปุ่มคือโหมดเซ็นเซอร์กดเปิดจะมีเปอร์เซ็นต์แบตบอกด้วยว่าเหลือแบตอยู่เท่าไหร่ตรงนี้เป็นไฟสำหรับโหมดฉุกเฉินเปิดค้างและกระพริบได้สายรัดพรีเมียมมากนุ่มและไม่บาดหัวเลยสามารถปรับระดับได้ตามต้องการไฟสามารถปรับมุมแสงลงได้ถึง
ที่ นี้ ส่วน อีก พอเรา ปุ๊บ ตรง ทั้ง ใส่ นุ่ม สาม หัว
90 องศามันสะดวกและตอบโจทย์มากเนี้ยเป็นโหมดเซ็นเซอร์ทำมือเคลื่อนไหวผ่านเซ็นเซอร์ไฟก็เปิดปิดให้อัตโนมัติต้องมาเสียเวลาคลำหาปุ่มเปิดปิดอีกต่อไปเนี้ยสะดวกมากแล้วใช้งานได้จริง
คือ ปุ่ม แค่ ไม่ โหมด
เราสั่งรุ่นอัปเกรดมาเนี้ยมีแสงสีสีขาวเหลืองน้ำเงินและแดงสามารถหมุนซูมดวงไฟให้แคบหรือกว้างได้
ตัว ขา สาม
และมีโหมดไฟ3สีกระพริบด้วยเนี้ยเป็นรุ่นชาร์จเร็วเหมาะมากสำหรับใช้เดินป่าตั้งแคมป์หรือเดินสำรวจบ้านทั่วไปจะใช้ตอนขับขี่ตอนกลางคืนก็สะดวกแบตอึดตั้ง
และ ตัว เหมาะ หรือ แล้ว
32,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานมากขนาดน้องกิ้งก่าตัวน้อยยังเห็นชัดแจ๋วเนี้ยไฟฉายคาดหัวรุ่นท็อปแบบซูมได้โปรราคาแค่
ใช้ ขนาด วันนี้ จัด
305บาทสั่งที่ตะกร้าช่องลูกชะนีรีวิวตรงนี้ของแท้ของดีตรงปกนะคะ
กด ได้